มันเป็นล่างฝันเห็นบักเคนฝันเมื่อคืนนี่กันยังวะนี่มันใจเติบอยู่ที่ พอฝันเห็นมันย่ำไหนเนี่ยมันจะเป็น70โดด อันนี้มันมา นอนแต่มันมาแต่ใส่มันละมานอนอยู่ด้านข้างนะ เราก็นอนอยู่ในมุ้ง มันก็นอนทางข้างรถ โอ้ยมันคือยุ่งหลายแก่มันจะนอนได้บ่เนี่ยแม่ว่าซั่น ว่าไม่ยังเก็บอะไรโอ้ยมันหลายแต่ที่ว่าซั่นฟังเสียงมันตบยุ่งบุบับบุบับห่วย
อืม
คำมันหลายอีหลีก็เปิดมุ้งเขามานอน น้ำกันนี่ก็ได้เจ้าว่าซั่นดอกมันเลยเปิดมุ้งเขามานอนน้ำ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันคักติตา
มันเป็นล่างฝันเห็นบักเคน บักเคนหัวบกมันตายไปแล้วนะ70
ฝันเห็นยามใดเป็นตัวนี้บ่
07 บักเคน บ่เห็นพอได้มันฝันนอนลงไป เปิดมุ้งเขามานอนน้ำยังวะ
อืม
เพราะมันเขามานอนน้ำมาแล้วแต่มันจังไดมันหูเมียเอาโดด หูเมียก็ได้ลุกไปเหี่ยวโอ้ย ไอ้เนี่ยมันบ่ไปตายทั้งไหนมันบ่กวนทุกตัวเนี่ยว่าจังเลย ก็เลยคิดว่ามันตี70เพราะมันตายแล้ว มันได้74ที่74
ตอนละหมด
บักเคน
จ้า
มันได้74ก็เลยตีตะ70เท่านั้น
ฝันมื้อใดนี่ตา
พันเมื่อคืนนี่กันยังวะ
ฝันเมื่อคืนเลย
บักอันเอมาหาอยู่ว่าจะว่ามันพังอยู่ดอกตัวข้าบังเขา
โอ้ตอนเพิ่นมาเบิ่งข่าว
มันไปหน้าถ้ำมันได้มาแว่มาถามเบิง
แต่ว่าคันฝันเห็นผู้นี้ยามใดนี่ มันสิออก70บ่
มันเคยเป็น70
ก็เลยตีใส่70
แต่ว่านี่มันใจเติบอยู่ที่ พอฝันเห็นมันย่ำไหนเนี่ยมันจะเป็น70โดด อันนี้มันมา นอนแต่มันมาแต่ใส่มันละมานอนอยู่ด้านข้างนะ เราก็นอนอยู่ในมุ้ง มันก็นอนทางข้างรถ โอ้ยมันคือยุ่งหลายแก่มันจะนอนได้บ่เนี่ยแม่ว่าซั่น ว่าไม่ยังเก็บอะไรโอ้ยมันหลายแต่ที่ว่าซั่นฟังเสียงมันตบยุ่งบุบับบุบับห่วย
อืม
คำมันหลายอีหลีก็เปิดมุ้งเขามานอน น้ำกันนี่ก็ได้เจ้าว่าซั่นดอกมันเลยเปิดมุ้งเขามานอนน้ำเพราะมันเขามานอนหั่น ก็บ่ทันได้เว้ากันอีหยังเลยว่ามันนอนแล้วก็แม่นหูเมียเลย
ฝัน คอนสิแกล้งบ่
วันก่อนสิแจ้ง โอ้ยมันมา
บัดนี้ตาได้ว่ามันจะเป็นเลขตัวใดก็
ก็เลยแต่โอ้ยบักแค้นมันสิมาบอกเลขบ่ว่าซั่นแหม กูว่ามันไปเกิดไปหาจังนี้มันยัง มาวนตายอยู่นี่อยู่ตัวนี้ว่าซั่น พันเห็นมันยามใดมันชอบเป็นศูนย์ถ้าพันเห็นหลายเที่ยแล้ว มันมีศูนย์ติดโลด
จ้า
ถ้าว่างวดนี้ก็คิดว่า70อย่างเดียวเด้เป็นล่างเด้
มั่นใจอยู่ดีติ
เพราะว่ามันนอนเด้ โตก็นอนมันก็นอนนอนอยู่เตียงนี่ดิ
เตียงข้างนอกเนี่ยมอง
มันหลดถ้วย คันมันหลายดีมันสินอนบ่ได้ก็เขามานอนนำกันผิดก็ได้ตัวเย็นเนี่ยว่ามันเราเปิดมุ้งเขามาทั้งข้าง
เขียนเมื่อกี้
โอ้ย แน่มันไม่ได้มากูก็จะ ไป70เท่านี้แล้วว่าจะไหม
แต่ว่า64งวดก่อนตามน้ำเนาะตาเนาะเพราะว่ามันฝันคัก
โอ้ยบ่มี
ตามบ่64 งวดก่อน
มันจิตมันยังแกมันก็ตีบ่ถือนี่
บ่เพราะว่างวดก่อนนี่ตากับฝันคักคือกันมันบ่ออกคามันมางวดนี้อีก เอากันไว้ แต่ว่า70นี่คิดว่าจังได๋ก็มาลาง เนาะ อันนี้คือฝันไหม แต่ว่า64เนี่ยตาฝันคักอีหลีก็เลยนำอีกจักงวดเนาะ
ตามซะเป็นหยัง
ฮะ
ตามซะ64ที่ฝันคัก
นำ ตามอีกจักงวดบ่
อั
64 งวดก่อนที่ตาฝันคักๆน่ะ
น งวดก่อนจะบอก
ๆแม่น
ตามอีกจักงวด
64
เป็นตาตามอยู่
เพื่อมันมา
46มันเป็น46จำมันมาออกแต่ไหนดีลืม บ่มันออกหนึ่ง หูเมียขึ้นอีกบาดนี้ มันสิบ่แกล้งละบ่ว่าจังก็เลยลุกเลยดิลุกตั้งแต่เลิกพุ่น มันก็แม่นเขตลุกพอดีนะวะ มันสว่างแล้ว มากินกาแฟอยู่ย้ายลุกออกมา โอ้ยคือลุกแต่เช้าเถอะมื้อนี้ว่าซั่น เพิ่นเห็นแสงไฟเด้เปิดไฟเด้ อ๋อคือว่าลุกแต่เช้าเนาะมันนอนบ่หลับว่าซั่นเนาะ <laughs> ตอนนั้นนะว่า
ก็คือเลขตางวดนี้ ตัวใดก็ตา
คิดว่ามันสิเป็น70ยังวะเพราะว่าฝันบักเค้นหัวหมูเห็นมันน่ะ
7 จ้า
เลยมั่นใจใน70 เคยฝันเห็นมันเนี่ยมันสิเป็น70บ่แม่น70ก็07จังซี่นะแต่ว่ากลับไว้
7 จ้า จ้า
คือตัว บ้านนี้นั่น มันมาจะมันมาแตาใส่ตกกะนอนอยู่ในมุ้ง มามันละมานอนอยู่ข้างมุ้งเลยเนี่ยมาเข้มเนี่ย ว่ายุ่งคือหลายแต่ว่ามันจะนอนได้บ่ท่านน่ะ ว่ามันหลายแต่บ่ว่าท่าน โอ้ยได้บินบึ้มบึ้มจังว่าท่านโลด เอาไปมาแล้วว่าก็มันหลายอีหลีบ่เป็นตานอนก็เข้ามานอนนำกันเนี่ยก็ได้ตัวบ่เปิดมุ้งเข้ามานี่ว่าท่านมันละเปิดมุ้งเข้ามานอนนำฮอดบ่ทันได้เว้ากันอีหยัง มันเลยหูเมีย หูเมียก็ลุกเลยตอนตัวบาดนี้ โอ้ยกูว่ามันไปตายทั้งไหนมันยังมาวนกูอยู่ตัวบักกันนี่ก็ว่าซั่นแหล้ว คิดว่ามันจะเป็น70เนี่ย
7007เนาะ
เออ
กับเลขตามงวดก่อน4664
ก็อาจมันสิออกซุมนั้นก็ได้
จ้า
ตัวใดกว่าที่ตาว่างวดก่อน
จัง มันจื้อคำผันบ่ได้เด้
จังว่าอันตัวเลขนั่นไหม ตัวใดก็
เอาก็ยังว่าอันมัน46บ่ว่าอยู่
กับ4664แล้วก็
4664
เออ 4664โอ้ยก็ฝันคักคือกันได้หั่นก็ได้คิดว่ามันสิโป๊ะพุ่นดิ
7007
คิดมึงจะซื้อลอตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่มา
4 ใบพุ่นดิ
ปา
โอ
ด้ มั่นใจคัก
มันเลยบ่ออก
กับบ่เนี่ยเพื่อมันมาออกวันนี้เนาะตาเนาะ
เนี่ยมันอาจมันจะออกงวดนี้ก็ได้ บ้านเลยเอาหำมาพอดีเอาหำมาตรวจ เลขหน้ามันนั่นผิดตัวเดียว
เกือบถึก3ตัวหน้า
มันเป็นหนึ่งมันอันอ้อมันอัน เลขนานนี่มันผันเป็นสองมันเป็นหนึ่งดิ หนึ่งที่ยังล่ะคันว่าสั่นได้ยังวะ ตั้ง4ใบไว้ <laughs> เสียเงินไปตั้งหลายบาทหลายร้อยวัน
มั่นใจปานนั้นดิติ
โอ้ยเสียดายเงินจะบาทนี้ว่าซั่นดอก
4664นี่มั่นใจคัก
แต่ว่าอาจมันจะออกน้ำกรดนี่ก็ได้วันต่อไป
ค่ะ
มันบ่ออกเลยมันฝันคักก็ดอกกระแดเว้ย มั่นใจคักจนกล้าซื้อบ่เคยซื้อปานนี้จักเทื่อดิซื้อก็บ่เกินร้อยนะ
ก็สิหยิบไว้จักใบสองใบย่างคักติบตาแต่ว่างวดนี้เอาไว้4ใบเลย46น่ะ
โอ้ยเดี๋ยวสี่ใบแล้วมันได้เก็บใบอยู่บ่ โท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 บาทนี่ว่า
เอา <laughs>
คือเฮ็ดแขนแต่ว่าซั่นดอก
กันย้อนว่ามันฝันคักนี่ละเตี้ย
บัดนี้ล่ะ มาฝันเห็นบักเคนแต่บ่ทันฝันหยังจะมาฝันเห็นบักเคนนี่โลด ยังว่าโอ้
ฝันเห็นยามใดมันเป็นเลขตัวนี้เลย
มันชอบจะเป็น0770ฝันเห็นบักเคน
บ่เป็นตัวอื่น
เพราะว่ามันคนตายมันก็70พอดีเด้
จ้า
อายุออกมัน74กว่าอยู่
70กว่า แต่ว่าคันฝันเห็นแล้วยามใดมันสิออก7007โลด
มันเป็น มันศูนย์ติดโลด
จ้า สิมีศูนย์
นี่แล้ว
อ่ะสรุปเลขตานี่เอาสองคู่เนาะ เอา7007กับ4664งวดวันที่16 ธันวาคม 2568จ้า
อันนี้ กันไว้เพราะมันฝันคัก มันฝันคักแล้วมันออกมาบ่แม่น
เพื่อมันคุเทียมันกะคันมันบ่ออกงวดนั้นมันกลับมาอีก
อาจมันจะมาออกน้ำก้นก็ได้
จ้า เอาตามต่อสองคู่สองหาง
มันบ่แน่ดิ รถอีเม่พ่อ
เป็นแนวทางนะคะของตาฝันแม่นนะคะ